สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะตำบ่าโอเนาะ ตำแบบเมืองเมืองนะเจ้า ตำใส่น้ำปู๋นะเจ้า อันนี้ก็เอาบ่าโอมาปอกเปลือกนะเจ้า มาแกะไอ้เยื่อขาวๆ ออกเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะแกะเอาแต่เนื้อนะเจ้า อู้ บ่าโอเปลือกหนาๆ <laughs> อันนี้ก็มาเอาหยังก็เอาใยเปิ้นออกนะเจ้า แกะเอาแต่เนื้อเนาะ ใยมันกิ๋นบ่ได้นะเจ้า อ้าว แกะบ่าโอเสร็จแล้วก็มาเอาตะไคร้มาหั่นมาซอยนะเจ้า แล้วก็บะเขือแจ้หรือบะเขือขื่นน่ะเนาะ มาซอยบางๆ นะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบของเฮาเนาะ เรียบร้อยแล้วนะ รอตำนะเจ้า มาดูเครื่องตำนะเจ้า ใส่กระเทียม ใส่พริกแตนแต้ลงไปนะเจ้า หรือพริกขี้หนูเนาะ กะปินะเจ้า ปลาฮ้านะเจ้า โขลกหื้อละเอียดเนาะ และเฮาก็จะใส่ทุกอย่างลงครกไปเลยนะเจ้า ตะไคร้ มะเขือเนาะ แล้วก็ส้มโอนะเจ้า เฮาไปโขลกให้ละเอียดเลยนะเจ้า แบบบ่ขนาดแหลวแตวนะเจ้า กำว่าละเอียดกับแหลวแตวนี่คนละอันนะเจ้า <laughs> เอาโขลกพอประมาณแล้วกั๋นนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะ สูตรคุณแม่นี่ใส่น้ำตาลนักน้อยเนาะ ตี้บ้านเป๋นไตลื้อนะเจ้า กิ๋นหวานเนาะ อันนี้ก็มาโซะๆ นะเจ้า เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ใส่น้ำปู๋ลงไปนะเจ้า ตำบ่าโอแบบเมืองก็ใส่น้ำปู๋นะเจ้า แต่ถ้าแบบตำไทยบ่ใส่น้ำปู๋นะคะ นะเจ้า คล้ายๆ ว่ายำส้มโออี้เนาะ แต่ถ้าเป๋นตำบ่าโอเมืองนี่จะใส่น้ำปู๋นะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาโซะมาคนคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นแหมกำนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยเนาะ กิ๋นกับผักสดนะเจ้า จะเป๋นคูน จะเป๋นมะแขว้งอะหยังก็ได้เนาะ ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า